มาจัดกระเป๋าเตรียมคลอดหมวดของใช้แม่กันค่ะ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่นาจะเตรียมไปโรงพยาบาลนะคะ นี่เปิดตัวกระเป๋าเดินทางรุ่นโตเกียว อันนี้เป็นขนาด 20 นิ้ว นาสั่งสีขาวมาค่ะ ตัวกระเป๋าเป็นโครงสร้างซิปวัสดุ ABS บวก PC เปิดมาข้างในก็คือใส่ของได้เยอะมาก ช่องที่เป็นแบบมีซิปอันนี้นาก็จะใส่ชุดของอาบีแล้วก็ชุดวันกลับของนา ชุดชั้นใน ชุดชั้นในแนะนำเป็นแบบที่สามารถเปิดให้นมลูกได้ มีผ้าขนหนูฮิญาบสำหรับใส่ที่โรงพยาบาล ใส่ของครบแล้วก็ปิดรูดซิปให้เรียบร้อย ส่วนข้างหน้าที่เป็นตาข่ายนาก็จะใส่ของใช้ส่วนตัวค่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งของกระเป๋านาก็จะใส่เป็นแผ่นซับน้ำนมของคุณแม่ ผ้าอนามัยแบบกางเกงเอาไป2ห่อเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อคลุมให้นม เอกสารสำคัญต่างๆ ส่วนเครื่องสำอางเดี๋ยวนาค่อยใส่ตามไปทีหลังค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในกระเป๋าครบเรียบร้อยแล้วก็ปิดกระเป๋าได้เลย กระเป๋ารุ่นโตเกียวที่นาสั่งมาก็สามารถตั้งรหัสล็อกได้3หลัก นอกจากตั้งรหัสได้แล้วที่นาชอบที่สุดกระเป๋าทนทานต่อแรงกระแทกล้อก็สามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ดีไซน์สวยน้ำหนักเบาใครที่มี plan ที่จะไปเที่ยวแนะนำเลยค่ะอ้ออีกอย่างหนึ่งที่นาจะเตรียมไปโรงพยาบาลก็คือหมอนรองให้นมอันนี้ ส่วนถ้าใครจะตามพิกัดกระเป๋าเดินทางรุ่นโตเกียวนาแปะไว้ให้ในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือแล้วค่ะ